ถึงเด้อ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 โอ้ย เด้อเด้อเด้อโอ้ยเนาะ ล้านแตกแล้วนะครับ1 ล้านแตกแล้ว ดีใจกับลูกสาวด้วย มาลายปิดวง1 ล้านแตกแล้ว เร็ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม เป็นรางวัลพิเศษที่เรา FC พลังเงียบทุกคนนะครับ ตั้งใจมากอยากให้ลูกสาวมีมาลัยพวงใหญ่นะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้อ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 1 ล้านบาทอุ้งอิงบอกว่าให้แบ่งกันวันนี้ทุกคนเลย เออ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  ขอบคุณทุกกำลังใจนะ ฮิฮิฮิ อ้าว สวดสวดครับพี่น้องสวดสวดวันนี้อยากให้ลูกสาวขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
FC พลังเงียบ ทุกยอดที่โอนเข้ามา
ค่ะ
ในระยะเกือบ2 เดือนนะครับอ่ะขอบคุณ
ลากะขอขอบคุณพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนเด้อค่ะเด้อกะตั้งแต่ลาก้าวเข้ามาในวงการนี้เนาะค่ะเนาะกะ
ครับ
มีพ่อแม่ FC คอย support ลาอยู่ตลอดแล้วก็ทุกมื้อนี้ตั้งแต่มื้อที่ลาจำได้ก็แม่ว่า เคยไปร้องรำตามตลาดนัดจั่งซี้
จ้า จ้า
ก็มีโอกาสแล้วก็ขอขอบคุณบอสพ่อโจ
จ้า
พ่อนนท์แล้วก็ FC พลังเงียบทุกคนที่ให้โอกาสหนูเนาะค่ะเนาะ
จ้า
กะมื้อนี้ล่ะก็สร้างบ้านได้แล้วสิ่งที่เราอยากได้ก็คือ บ้าน มีบ้านมีรถเหมือนคนอื่นเขาแล้วก็
จ้า
หนูก็เฮ็ดได้ภายในแค่2 ปี
สุดยอดสุดยอด
คนที่อยู่ด้านหลังหนูก็คือพ่อกับแม่แล้วก็
จ้า
พ่อการชัยทุกคนแล้วก็ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนที่ให้กำลังใจหลามาตลอดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่
จ้า
FC พลังเงียบทุกคนแล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะเด้อที่สนับสนุนหลาทุกอย่างบ่ว่า
เลี้ยงเข่าตาน่ะ
เอาเป็นหยัง
โอ้ยกระดาษเข่าตาเลย
กำลังสิซึ้ง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ support แล้วก็คอยสนับสนุนอีหลาทุกด้านบ่ว่าหลาสิเฮ็ดอิหยังมีกิจกรรมอิหยังพ่อแม่ FC ก็สนับสนุนตลอด
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอีหลาก็ขอให้พ่อแม่ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้ออยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้หลาแบบนี้ไปตลอดเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ
สวัสดี ครับพี่น้อง อีผากมึงเอ้ย ตกใจเมิด สวัสดีครับสวัสดีครับอุ๋งอิงครับพี่น้องต่อจากนี้ไปอุ๋งอิงจะร้องคนเดียวจะถึง6
ขอบคุณค่ะ
ทุ่มจ้าเอาเชิญ
เอา ไล่อยู่บ่คะนี่ เอามาแม่ แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาโลกเงา รักมือใหม่สุดเหงา หากเฮาบอกคือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามายืนเฮ็ดท่าถ่ายรูปหวานแหววน้องลอยเบิดใจ ย่านบ่เหลือแนว อ้ายนัดมา หาแต้มบอกลา แดนเซอร์จ้า อย่าย่อนฟ้าใส่กันในรอบนี้เด้อจ้าเด้อ